สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันพุธที่สองกรกฎาคมนะครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไทยนะก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆท่านก็น่าจะทราบผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หกนะครับสองตัวล่างเก้า หนึ่งนะครับ ชุดสรุปนะครับที่ผมลงให้นะครับ ให้วิ่งบนสี่กับหกก็มาทั้งสองตัวนะฟันสี่นะครับคือสี่กับหกเนี่ยมัน ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับคาดว่าน่าจะมาทั้งสองตัวนะครับก็ถือว่าผมคาดการณ์ได้ถูกนะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับสี่กับหกเนี่ย มาหมดเลยนะครับในชุดสองตัวบนฟันสี่ก็ถูกนะครับแล้วก็จะเข้า ในชุดสองตัวคือหกสี่นะครับแต่มันเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับมันออกสี่หกนะครับ ผลรางวัลมันออก สองสี่หกนะครับสองตัวล่างเก้าหนึ่ง คือเลขที่ออก ส่วนสามตัวบนนะครับ ก็ถือว่าเสียดายนะครับ มีแค่หก หก สองนะครับก็มีแค่หกกับสี่ นะครับ มันขาดเลขสองไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับ ส่วน เลขท้ายสองตัวล่างสูตรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะก็มานะครับแต่ เลือกตัววิ่งตัวฟันผิดนะครับขนาดเลือกสองตัวยังไม่ถูกนะครับเลือกศูนย์กับสองมันออกหนึ่ง นะครับตัวที่เข้าคือเลขหนึ่งตัวนี้ ในตัวที่ผมไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเลือกถูกนะครับ มีอยู่สามตัวนะพออุตส่าห์เลือกสองตัวก็ยังเลือกไม่ถูกนะมันไปออกเลขหนึ่ง ก็มีชุดหนึ่งเก้านะครับที่เข้า แต่มันเข้าตัวกลับนะมันออกเก้าหนึ่ง มันออกเก้าหนึ่งนะครับ ดังนั้นในงวดที่ผ่านมาชุดสรุปของเรา วิ่งบนก็เข้าทั้งสองตัวนะครับสองตัวบนเข้าตัวกลับนะครับสองตัวล่างก็เข้าตัวกลับนะครับก็ทำได้แค่นี้นะครับในงวดที่ผ่านมา ส่วน เลขวิ่งเงินล้านนะครับก็เข้านะครับ เลขวิ่งเงินล้าน คือได้เลขสี่นะครับเลขสี่มันเด่นมากในงวดที่ผ่านมา แล้วก็ไปจุดเลขทูบนะครับเลขเลขทูบนี้ได้ห้าห้าสี่กับสี่ห้าห้า ไม่เข้านะครับเลขทูบในงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเป้านะครับ ย้ำว่ามันก็ยากนะครับที่เราจุดทูบแล้วมันจะได้ตัวเลขตรงกับรางวัลที่ออกเนี่ยนะครับ มันต้อง อ่าโชคดีจริงๆนะครับถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็เข้าแค่งวดเดียวนะครับก็ต้องรอดูงวดหน้านะครับว่า ตัวเลขนะครับ จะได้เลขอะไรนะผมก็จะจุดให้อีกในงวดหน้านะครับ ส่วนสูตรที่ลงให้ก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง เลือกนำไปใช้งานเอาสูตรไหนมันหลุดไปก็เดี๋ยวผมค่อยลงสูตรใหม่ให้ สูตรที่ยังแม่นอยู่นะครับก็มีหลายสูตรนะ สูตรที่ส่วน ส่วนเลขไหลก็ไม่เข้านะครับเลขไหลก็ไม่เข้า สอง สี่ หกนะครับเก้า หนึ่ง เลขไหลนี่ก็หลุดบ่อยนะครับหลุดบ่อยนะครับไม่เข้าแล้ว แต่ก็มีบางท่านก็อยากจะดูนะครับผมก็เลยต้องเอามาลงให้ดูแต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ สูตรที่ยังแม่นนะครับเอามาดูว่าสูตรที่มันยังเข้าอยู่นะครับสูตรที่มันยังเข้าเนี่ย เราก็จะคำนวณต่อนะ ดับบนทุกหลักนะครับดับบนนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับ ดับบนห้าเห็นไหมครับดับบนห้าเนี่ยวันวันก่อนผมก็บอกอยู่ว่า สูตรวิ่งบนเรามันได้ห้าหกนะสูตรวิ่งบนเก่าเราห้าหกมันมันดับห้ามันก็จะเหลือแค่หกตัวเดียว เดี๋ยวผมไปไว้ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ เห็นไหมครับวิ่งบนง่ายๆสูตรนี้ นะครับ มันได้ห้ากับหกอ่ะดับบนดับบนเนี่ยมันเลขห้าเนี่ยผมก็ตัดเลขห้าไปมันจะเหลือเลขหกเลขเดียวนะมันจะเหลือเลขหกเลขเดียว ในชุดสรุปอ่าก็จะได้เห็นว่ามัน มันจะมีแต่เลขหกนะผมก็ให้เด่นหกเนาะ นี่หกกับสี่ สี่กับหก นะครับ เป็นเลขเด่นเพราะห้ามันอาจจะติดดับนะครับ ห้าห้านี่คือเลขทูบที่ผมจุดไว้ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามานะ เอาสูตรวิ่งบนก่อนแล้วกันสูตรนี้ไหนๆก็หยิบมาแล้วนะครับ มันออก สอง สี่หกนะครับเข้าที่เลขหก สูตรไหนเข้าเราก็คำนวณต่อนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าดีเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดถ้ามันเข้ามาเป็นระยะประมาณเก้างวดสิบงวดนี้ต้องระวังนะครับ มันมีโอกาสที่จะหลุดสูงนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับ สอง สี่ หก เก้า หนึ่งแต่ก็ต้องคำนวณเอาไว้ดูเป็นแนวทางงวดหน้านะครับเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าสูตรมันเข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้จะใช้หลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบน สามตำแหน่งนี้บวกกัน ได้สอง บวกสี่ บวกหก ตำแหน่งสุดท้ายบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ สองบวกสี่ได้หก หก หก สิบสองบวกหนึ่ง สิบสาม สามสี่ นะครับ ได้สามสี่เดี๋ยวผมทำข้อมูลเก็บเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูก่อน เดี๋ยว ผ่านไปหลายๆวันจะลืมนะครับวิ่งบน วิ่งบนสามสี่ วิ่งบนในงวดที่ผ่านมาในมีอยู่สองสูตรที่เข้านะครับก็คือได้สี่หกเลยนะ วิ่งบนมีสามสี่อ่า อันนี้ผมจะทำเป็นสลากนะครับ สลากกินแบ่ง รัฐบาล เขียนหัวไว้หน่อย ไม่งั้น เดี๋ยวจะมา ดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นแนวทางอะไรนะครับเพราะผมอาจจะทำแนวทาง หลายอย่างอยู่นะครับ อันนี้ของงวดหน้าวันที่ สิบหก ทับเจ็ดทับหกแปดนะครับ เขียนเอาไว้แบบนี้มันจะได้ดูง่ายนะครับ วิ่งบนสูตรแรกได้สามสี่นะครับ มาดู สูตรต่อมานะครับ วิ่งบนตัวนี้ดับบนก่อนครับ ดับบน มันออกสอง สี่หกนะครับสองสี่หกก็ถือว่าดับอยู่นะครับ ห้าเนี่ยไม่มาเลยนะครับ ห้านี่ก็ถือว่าผ่าน วิธีการคำนวณ ดูตามนี้ไปก่อน นะครับ ดูตามนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยคำนวณให้นะครับเพราะว่ามันยังมีอีกหลายสูตร เดี๋ยวจะยกยอดเอาไปไว้ในคลิปหน้าแล้วก็มีดับบนทุกหลักในสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ดับเจ็ดนะครับเจ็ดก็ไม่มานะครับ ก็ดับแม่นนะครับ สองสี่หก ก็ ดับสนิทนะครับ นี่วิธีการคำนวณ ใครจะแคปหน้าจอตรงนี้ไปคำนวณก่อนผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปยกยอดในคลิปหน้าผมจะมาคำนวณสูตรดับให้ทั้งสองสูตรอาจจะมีสูตรเด่นให้อีกนะครับอันนี้ผมยกยอดไปไว้ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ จะมีดับล่าง นี่ดับล่างก็แม่นนะครับดับล่าง ดับสอง มันออก เอ่อเก้าหนึ่งนะครับ มันออกเก้าหนึ่ง สองก็ไม่มานะครับ ส่วนอีกสูตรหน้า ไม่ได้คำนวณไม่รู้มันกลับมาเข้าอีกหรือเปล่านะครับ นี่ดับสองส่วนสูตรดับล่างทุกหลัก ก็ดูตามนี้ไปก่อนวิธีการคำนวณ เดี๋ยวผมค่อยเอาไปลงให้ดูในงวด หน้าเดี๋ยวจะ หาสูตรวิ่งล่างดับล่างอีกสักสูตรมาประกบสูตรนี้ให้นะครับอันนี้ก็จะยกยอดไปในคลิปต่อไปเหมือนกันนะครับ ส่วน สามตัวบงสามตัวบนนี่ก็หลุดหมดนะครับสูตรสองตัวล่าง สองตัวล่างสี่ชุดตรงนะครับสองตัวล่างสี่ชุดตรงก็เข้าตัวกลับนะครับ มันออกเก้าหนึ่ง มันออกเก้าหนึ่งในนี้มีแต่หนึ่งเก้านะครับ ในนี้มีแต่หนึ่งเก้า ตัวนี้เข้าตัวกลับ ผมเขียนมา ตัวนี้เข้ากลับนะครับเดี๋ยวผมก็จะขีดเอาไว้เผื่อผมเอาไปคำนวณงวดหน้าเผื่อมันอาจจะกลับมาเข้าตรงนะครับ นี่นะครับวิธีการคำนวณตามนี้ใครจะเอาไปคำนวณก่อนผมก็ได้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ อันนี้มันเข้าตัวกลับนะครับมันย้ำมันออกเก้าหนึ่งแต่สูตรมันคำนวณได้หนึ่งเก้า ส่วนสองตัวบนสี่ชุดตรงนะครับ อันนี้เข้าเฉพาะหลักสิบนะครับ มาดอกสอง สองสี่หกนะครับ หลักหน่วยไม่เข้านะครับหลักหน่วยไม่เข้าเข้าเฉพาะหลักสิบ เข้าเฉพาะหลักสิบเลขนี้ แต่หลักหน่วยหลุดนะหลักหน่วยไม่มีเลขหก หลักสิบหลักสิบบนอยู่ในสูตรที่หนึ่งนะครับนี่สูตรที่หนึ่ง อาจจะแคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาหลักหน่วยมาจับคู่ให้อีกทีหรือผมอาจจะจับ คู่และคำนวณดูในงวดต่อไปอีกสักงวดหนึ่งเผื่อมันอาจจะกลับมาเข้าต่อนะครับอันนี้ก็จะยกยอดไปในคลิปต่อไปเหมือนกันนะครับ ส่วนสูตร มาครบสองตัวล่างนะครับอันนี้คือว่าเข้านะครับ มาครบสองตัวล่างสูตรใหม่นะครับ ออกเก้าหนึ่ง นะครับเก้าหนึ่งเนี่ยเข้านะครับ สูตรนี้เข้านะครับเข้าเลขเก้า กับเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ติดกัน เข้าเลขเก้า กับเลขหนึ่งนะครับ ก็ ลองดูงวดหน้านะครับเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูอีกทีนะครับวิธีการคำนวณดูตามนี้นะครับใครจะแคปหน้าจอเอาไปสูตรเอาสูตรไปคำนวณก่อนผมก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะยกยอดไปในคลิปหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สูตร สองตัวบนสี่ชุดตรงในสูตรที่สองนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้านะ ไม่เข้ามันออกสอง สองสี่หกนะอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่ง แต่มันไม่เข้านะครับ แต่มันไม่เข้า หลุดทั้งสองสูตร อันนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ วิ่งล่างตัวเดียว ชนสี่สูตรอันนี้นี่เข้านะครับ เก้าหนึ่งนะคู่กันเลยนะครับ ออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เล็งอยู่ประมาณสี่ตัวเลขนี่แหละไม่สองแปดก็ สองเก้าหรือเก้าหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่เก้าหนึ่งก็มันไม่ใช่ตัวเด่นที่ผมเป็นเล็งไว้ผมก็ไปชอบเลขสองแปดสองเก้านี่ทางนี้นะครับสองแปดสองเก้านี่ผมก็เลือกเอาจากนี้นะสองแปดสองเก้าไม่ได้จับ อ่าเก้าหนึ่งเป็นตัวเด่นมันออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ก็จะเข้า สองตัวนี้แต่ใครถ้าดูสูตรนี้ที่ผมคำนวณไว้วันก่อนจะเห็นได้ว่าผมจับคู่ให้อยู่นะครับ สองแปดเก้าหนึ่งนะครับนี่นะครับ วิ่งล่างหนึ่งตัวนะวิ่งล่างหนึ่งตัวมันได้สองแปดเก้าหนึ่งผมก็มาจับคู่ให้สองแปดสองเก้าสองหนึ่งนะครับแปดเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็จะกลับเป็นแปดสองเก้าสองหนึ่งสองเก้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะผลปรากฏว่าออกเก้าหนึ่งนี่นะครับเข้าตัวแรกตัวนี้ที่ชุดแรกที่ผมจับให้นะ ผลรางวัลออกเก้าหนึ่งนะนี่ก็ถือว่าถูก ถือว่าถูกนะครับนี่คือสูตรนี้ วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปคำนวณให้ในวันหน้า อีกทีเอาไว้ลงในคลิปหน้านะครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวชนสี่สูตรวิธีการคำนวณตามนี้นะครับใครจะแคปหน้าจอไว้ก็แคปไว้นะครับ นี่ตามนี้เลย ทั้งสี่สูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองหลุดนะครับย้ำว่าสองสูตรนี้หลุด เข้าสูตรที่สาม กับสูตรที่สี่สองสูตรสุดท้ายนี้ ยังเข้าอยู่นะแคปสัสูตรที่สามสูตรที่สี่ไว้นะ นะครับนี่สูตรที่สามกับสูตรที่สี่สูตรแรกสองสูตรหลุดนะครับ ไม่เข้า เอาสูตรมาครบสามตัวบนนะครับมาครบสามตัวบนนี้ก็ ขาด ขาดเลขสี่นะครับ ขาดเลขสี่มันก็เกือบไปนะครับ เลือกสูตรมาไม่ถูกอีกดอกสอง สองสี่หกนะครับ เข้าแต่ เลขหก กับเลขสองเข้าอยู่สองตัว อันนี้เป็นสามนะโอ้ถ้ามีเลขสี่เนี่ยน่าจะครบเลยนะครับ แต่มันก็เลือกยากเนาะอย่างที่ผมบอกแล้วสูตรมีเป็นร้อยๆสูตรมันก็เลือกยากว่าสูตรไหนจะเข้านะครับ ดังนั้นในแนวทางงวดที่ผ่านมาก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ เอสูตรวิ่งล่างสูตรที่สองตัวล่าง สี่ชุดตรงสูตรสูตรที่หนึ่งผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะอยู่ทางไหน คล้ายๆว่าจะมีนะ สองตัวล่างสี่ชุดตรง สูตรสองตัวบนอันนี้ มันจะมีสองตัวล่างในชุดที่หนึ่งอยู่สงสัยจะอยู่อีกเล่มหนึ่ง อ่าเดี๋ยวค่อย ลงให้ใหม่ก็แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขนะครับก็มีทั้งงวดที่เข้าแล้วก็ไม่เข้านะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องเลือกเอานะครับสูตรที่สูตรไหนที่เข้าก็เลือกเอาไปคำนวณต่อนะครับส่วนไหนไม่เข้าก็ข้ามไปก่อน นี่สูตรสองตัวล่างเดี๋ยวผมดูก่อนนะ สองตัวบน เดี๋ยวคำนวณสูตรวิ่งบนสูตรนี้ให้ก่อนนะครับ สูตรวิ่งบนง่ายๆสูตรนี้เกือบลืม มันออก ออกสองสี่หกครับผมไปเขียน สองสี่หก เข้าเลขสี่ เข้าเลขสี่ มาดูตัวเลขรุ่นใหม่ครับ สองสี่หกเก้าหนึ่ง ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกสามบวกที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่างสามตำแหน่งนี้นะครับบวกกัน สองบวกหก บวกหนึ่ง บวกสาม คงที่นะครับสองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง หกเจ็ดแปดเก้า เก้าบวกสามได้สิบสองได้สองสาม ร้อยบนหน่วยบน หน่วยล่าง นะครับได้สองสาม เมื่อกี้ผมสูตรจดสูตรวิ่งบนไว้ สูตรนี้ได้ มีเลขสามเหมือนกัน นะครับแต่ไม่รู้ จะเป็นตัวที่มาไหม ต้องไปคำนวณสูตรดับ อีกทีนึงก่อนนะครับ ว่าดับบนของเรางวดนี้นี่ จะดับตัวไหนนะครับดับสองสูตรนี้จะดับตัวไหน